ถ้าเป็นโต๊ะหมู่เนี่ยแน่นอนก็มีโต๊ะหมู่สามห้าเจ็ดเก้าก็แล้วแต่ว่าต้องการแบบไหน
ค่ะ อือฮึ
ตั้งหลวงพ่อโสธรก็ได้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมก็ได้หลวงพ่อโตก็ได้พระพุทธชินราชก็ได้
อื ม ค่ะ
แต่แนะนำตรงเนี้ยเป็นพระพุทธหมดเลย
ค่ะ
แต่ถ้ามีพระเกจิหรือว่าเป็นหลวงปู่ต่างๆองค์ต่างๆหลวงพ่อต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ระดับความสูงไม่เท่ากันถ้าอยู่ในโต๊ะหมู่
ค่ะ
อันนี้พูดถึงโต๊ะหมู่นะคะ
อา
ถ้าโต๊ะหมู่ที่อยู่บริเวณสูงกว่าให้แนะนำตั้งเป็นพระพุทธหรือว่าพระที่มียอด
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นพระเกจิหรือว่าพระอาจารย์หลวงพ่อต่างๆเนี่ยก็คือให้ตั้งต่ำกว่า
ค่ะ
สามารถตั้งรวมกันได้
อืมๆค่ะ
เหมือนหลวงปู่ทวดกับพระท่านคายเนี่ยตั้งรวมกันได้คือตั้งระดับเดียวกัน
อันนี้หมายถึงว่าเป็น จะเป็นเหรียญหรือเป็นอะไรก็ได
อันเนี้ย แนะนำเป็นองค์ถามว่าเหรียญเราไม่นับเรานับสิ่งที่เป็นรูปเป็นองค์ดีกว่า
้ อ๋อ เหรียญไม่นับค่ะ อืมๆ
รูปภาพเนี่ยก็ไม่เป็นไรเราตั้งได้หมด
ค่ะ ค่ะ
แต่พอในกรณีของเป็นหิ้ง หิ้งแน่นอนนะครับว่าถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรหรือหมู่บ้านเอ่อเป็นทาวน์โฮมก็ดีแนะนำก็คือเปิดประตูเข้าแล้วเห็นหิ้งจะดีกว่า
เปิดประตูเข้ามาปั๊บ
ก็เห็นพระเลยใช่ครับความสูงก็อย่างที่บอกคือเมตรห้าสิบไม่เกินเมตรหกสิบ
เห็นหิ้งพระเลย อืม เมตรห้าสิบ ไม่เกินเมตรหกสิบ
ก็คือตั้งวันเสาร์หรือวันอังคารแปดโมงเช้าสิบแปดมาสิบแปดนาทีหาคนปิด
อืม
หาคนเกิดปีมะโรงมาตั้ง
ค่ะ
ส่วนนี้พอตั้งเสร็จถ้าเราตั้งพระพุทธ แล้วก็มีพระเกจิ แน่นอนนะครับว่าหาหนังสือสวดมนต์ก็ได้หรืออะไรก็ได้เสริมฐานของ พระพุทธให้สูงขึ้นเล็กน้อย
อ๋อ ให้อยู่เหนือ คือเรียกว่าอยู่ฐานที่สูงที่สุดแล้ว
สูงกว่า ใช่ครับ
เนาะ แล้วรองมาก็ลดหลั่นมาเรื่อยๆเป็นพระเกจิอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ แต่ตรงเนี้ย ไม่อยากพูดถึงเชิงลึกมากเกินไปเพราะว่า แต่ละบ้านแต่ละบุคคลแต่ละความเชื่อไม่เหมือนกันบางบ้านนับถือหลายอย่าง
ค่ะ
ถามว่าจริงๆ เราพูดเป็นศาสนาได้ไหมจริงๆก็ ก็คือพุทธเหมือนกัน
โอ๊ยอาจารย์ บางคนเนี่ยศาสนาพุทธ บางคนศาสนาคริสต์ แต่ว่าเขาก็มูเตลูนะ
ถามว่าจริงๆได้ไหมเพราะว่าดูแล้วศาสนาพุทธของเราเป็น
<chuckles> เออ
เป็นนิกายนิกายหนึ่งที่ค่อนข้างจะยืดหยุ่น
ค่ะ อา ยืดหยุ่นได้
ถ้าเรามองคติความเชื่อจริงเราคิดว่าเรา เราถือหลายๆอย่างได้
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสบายใจดีกว่า
อืม
เราถือพระพุทธเจ้าเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ยังมีความเชื่ออย่างอื่นอีกอย่างเช่นมีกุมาร
โอ้เนี่ย
แล้วก็มีนางกวัก
อา ๆ ยกตัวอย่าง อย่างเช่น ไอ้ไข่แล้วกันอะ
อ่าครับ
อย่างเงี้ยยังไงคะ
ถามว่าตรงเนี้ย ตั้งได้เพราะว่าวัดก็มีไอ้ไข่แต่ตรงนั้นน่ะคือวัด
ค่ะ
ตรงเนี้ยคือบ้านไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บ้านคือสิ่งที่เราอยู่อาศัย
ค่ะ
วัดคือสถานที่ปฏิบัติธรรม
อ๋อ อ้าว แล้วเราจะทำยังไงอะ ถ้าทีนี้
เราต้องตั้งแยกกัน
ต้องตั้งแยกไม่ ไม่ให้อยู่บนหิ้งนะ
ใช่ครับ
ไม่ให้อยู่ที่โต๊ะหมู่ด้วยใช่หรือเปล่าคะ?
ต้องตั้งแยกหิ้ง
อ๋อ
หรือว่าตั้งโต๊ะแยกไปเลย
ค่ะ
ถามว่าจริงๆตั้งได้ไหมมีความเชื่อหลายๆอย่างเขาถ้าเป็นศาสนาพุทธเขาไม่ว่าเขาได้เขาไม่ซีเรียส
ค่ะค่ะ แล้วถ้าเกิดศาสนาอื่น
แต่ถ้าตั้งให้ถูกหลักถูกต้อง ต้องแยกหิ้ง
ค่ะ